เอาไปให้น้า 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 เอาไปให้น้านัดไปเดินไป ไปเดินไปให้น้านัดลูกไป
มันก็เที่ยงอย่างนี้
เอาไปให้น้านัด น้านัดกิน บอกให้น้านัดกิน
มันรู้เว้ย มันรู้ว่าต้องให้ใครให้ออมสินนี่ไงออมสินกิน
ไอพี่ออมกิน
ออมสินกินข้าวเฮ้ย ออมสินมันอยู่กับนี่แล้วอยู่กับโทรศัพท์แล้ว อยู่กับโทรศัพท์แล้ว มันไม่สนใจแล้ว ทำไมเข้าปาก เอาซอสหล่นอ้าวทำไมอ่ะ
พี่ออมทำน้องแบบนี้ได้ไง
โอ้ย
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรคนเก่ง โอ้มาหาแม่มาหาแม่มา แม่จัดการพี่ออมให้มานี่เลยมา
แกล้งพี่ออมสินทำไมอ่ะ
โอ้โหมานี่ลงมา โอ้มาจักรจีพี่ออม มาจัดการพี่ออมเลย จัดการพี่ออมเลย เดี๋ยวแม่ให้ โอเคไหมโอเคไหม